เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม Kurolumi Wafer เจ้าแม่แมวดำ Kurolumi เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ part ที่ 4 กันแล้ว เย้ ก็หลังจากคราวที่แล้วเวเฟอร์ก็ลืมไปแล้วแหละว่าเราเล่นถึงไหนแล้วล่ะนะ แต่ก็คือได้ emblem มาใช่ไหมแล้วก็เวเฟอร์ก็แอบไปตัดแต่งหุ่น นิดหน่อย จริงๆก็ไม่ค่อยนิดหรอกก็เปลี่ยนไปเยอะอยู่ เพราะว่ากว่าจะได้อาวุธที่แบบว่ามันเข้ามือแล้วก็แบบ เดี๋ยวเวเฟอร์เอาให้ดูก่อนนะก่อนที่จะเริ่มคลิป นี่ดูนี่ อันนี้คืออาวุธของเวเฟอร์ มีปืนกล ดาบ เป็นอันนี้เป็นไอ้นี่ เป็น จรวด EMP แล้วก็ปืนใหญ่ แล้วก็หัวหุ่นยนต์เวเฟอร์ก็เปลี่ยนนิดหน่อย นี่เป็นหัวนี้ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว เราไปลุยภารกิจต่อไปกันเลยอ๋อลืมจับเวลา คืออย่างที่บอกนะจากคลิปที่แล้วอ่ะ part ที่แล้วมันทำเป็น H ไอ้นี่ไม่ได้ เพราะว่า มันทำเป็น 4K ไม่ได้ เพราะว่า มันเกิน 30 นาที นะ ซึ่งแสดงว่าวันนี้เราก็ต้อง เริ่มกันเร็วหน่อยนะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ไปเริ่มกันเลย จะได้ไม่เกินเวลา ก็อันนี้เป็นด่านที่ต่อจากรอบที่แล้วนะ ไม่ได้เล่นเพิ่มเติมเลยนะเวเฟอร์ก็ไปเล่นด่านเก่าๆ เก็บตังค์เอา ก็มีอยู่ 200,000 อย่างที่ทุกคนเห็น โอเค มาฟังเขาบีบงานกัน
Got a job for you, 621.
ได้เวลาทำงานแล้ว 2621
One of the Balam companies has put in a request.
หนึ่งในเบลัมคอมพานี
Attention, Gun 13 Raven!
ส่ง ไอ้นี่ มา
This request comes from our affiliate Dafeng.
เหมือนแบบ
Conducting an investigation into the Vespers, Arquebus's augmented human squad.
request งานมาให้อะ
Currently, our focus is on their fourth squad leader,
เดี๋ยวเวเฟอร์ฟังก่อนนะเดี๋ยวสรุปให้
V4 Rusty. Sweep the route Rusty took during Operation Wall Climber and retrieve combat logs from the wrecks he left on his way in. Wall is now under Arquebus's control, and they've stationed their MT squads there for the Coral Survey. As such, you'll be targeting the brief window where their main force is deployed elsewhere. Keep an eye on the time and retrieve as many logs as you can.
ก็คือเราต้องไป สแกนเก็บข้อมูล
That concludes the briefing.
ของหุ่นที่ พังอยู่ใน
We expect prompt results, Gun 13.
ไอ้นั่นอะ อยู่ ในกำแพงที่เราเพิ่งข้ามเข้ามา จาก part ที่แล้วผมเฟอร์จำได้แล้วว่าข้อพูดถึง Operation อุ้ยลิ้นพันเหลือเกิน Operation Wall Climbing ก็คือปีนเข้ามาแล้ว แล้วทีนี้เราก็ต้องไปเก็บ Data ของหุ่น นะ ก็ทั้งหมดในนั้นก็จะมีMT ก็คือหุ่นยนต์ต่อต้าน คล้ายๆรถถังอะ MT นะ แล้วก็ อันนี้มี ต้องเสร็จภายในเวลาที่กำหนดด้วย แล้วก็จะมี Extra Reward สำหรับการ Log Recovery ก็คืออาจจะมี AC ของฝ่ายตรงข้ามด้วย ดังนั้นนี่ไงหุ่นเวเฟอร์ก็เตรียมพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
621. You should be used to Rubicon by now. Time to take a break from shooting up the place.
Main system activating combat mode.
เอาละมาถึงแล้ว อันนี้รู้สึกว่าเราจะลุยคนเดียวนะไม่น่ามีใครมาลุยกับเราด้วย
Commence mission. Search the nearby wrecks for combat logs recording engagements with V4 Rusty.
ก็อันนั้นจะเป็น หุ่นที่พังที่เราอาจจะต้องเอา Data นะ แล้วก็อันนั้นก็จะเป็นหุ่น MT ปึ๊บ แล้วก็ยิงแบบระยะไกลก่อนเลย นี่
We've got company.
แล้ว ก็
That's what we're looking for, 621. I'll analyze it on my end.
เรียบร้อย อันนี้คือ System Log Data โอเค ก็เป็น Data ของหุ่นตัวนี้
This gives us some more insight about V4 skills.
แล้วไงต่อ นี่ไง ฮุชาจ้า มันก็เป็นดาบไง ดาบที่ ม้วนทีเดียวหมดเลย เอาละ แล้วก็มา
Analyzing log.
Analyze Data ต่อ โอเค
Some more evidence on what the Coral situation looks like.
ตรงไหนอีก ตรงนั้น อุ๊ย นี่ แล้วเมื่อกี้เวเฟอร์ยิงจรวดไปทำไม โอเค เราเหลืออีก2นาที เอ๊ะเวเฟอร์ลืมว่าเขาให้ทำอะไรอ่ะ ให้หา log Data ใช่ไหม เราเจอแล้ว2ตัว คิดว่าก็คงต้องไปทางนี้ใช่ไหม นั่นไง โอ๊ะ เอ๊ะ หน่อยแน่ นี่ บังอาจ เอ้ย อยู่ไหน ตัวอยู่ไหน ฮึบ นี่ โอเค ล็อกถัดไป
That makes 3 logs.
เป็น AC นะ อ๋อ ก็คือ Data พวกเนี้ย
This is useful.
มัน หุ่นพวกเนี้ยมันถูกทำลายโดย
We've got visuals on V4's AC assembly.
AC นะ AC พวก Armcore ยิง โอ๊ะ โอเค ล็อกถัดไปเลย
Analyzing.
พวกนี้ก็ คือเป็นข้อมูลของ
Keep an eye on Worthless.
อันนี้นี่มัน เบฮมอ ส
That's 5 logs.
มีบางสิ่งบางอย่างมาหาเวเฟอร์ แล้วเวเฟอร์ไม่สนใจตอนนี้ขอ โอ๊ย เอาเป็นว่าได้แล้วละกัน
Very interesting.
โอ๊ะ
This could be worth something.
2 repair kits remaining.
มิบังอาจ อี อะ สุดแมป ทางไหน เหลืออีก1นาทีสุดท้าย หมดแมปแล้วอ่ะ หมดแล้วปะ อ๋อนั่นไง
You, AC pilot, you're no comrade of ours, are you?
อะไรอุ๊
Wait, you killed them all!
อ๋อ AC ของฝ่ายตรงข้ามอ่ะ
Just hold us up if you engage her. The mission comes before everything else.
มันจะไม่ทันนะสิ
Shameless corporate dog!
ฮิยา
Leave Rubicon alone!
โดน จ้า จ้า
Just like
ยิงซ้ำ
and I will not give in!
หมดเวลาก่อนนะเนี่ย
Wrap it up. Arquebus's main force will be here any minute now.
จ้า
Got enough logs to satisfy the request.
จ้า ไม่โดน นี่ แน่
That's it for this job, 621. Return to base.
อย่างน้อยเวเฟอร์ก็กำจัดมันได้แล้วนะ ถึงแม้จะได้ล็อกมา6ล็อกก็ตาม คือถ้าเก็บล็อกหมดคิดว่าอาจจะได้เงินเยอะกว่านี้ แต่เพราะเก็บไม่หมดก็เลยไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็จัดการหุ่น AC ฝั่งตรงข้ามแล้วได้อันนี้ไง นี่ได้แขนใหม่ด้วย เมื่อกี้ถือว่าเป็นภารกิจน้ำจิ้ม
2 new messages.
2 เมสเซจด้วย
Gun 13 Raven.
ว่าไง
Additionally, I'll introduce myself.
ว่ามา Introduce myself มา
Gun 6 Red, but you can call me Sir.
G6 Red
Privileged to be among Balam's best,
by call me sir sir ว่าไง
and if I am stuck whipping you independents into shape, believe you me, I'm gonna put you to work.
ก็คืออยากจะให้เราไปทำงานด้วยว่างั้นเถอะ สรุปง่ายๆนะสั้นๆ นี่ไง เขาให้ตานี้มาก็คือแบบว่าต้องการให้เราไปร่วมทำงานกับเขาอะ ไอเซอร์เมื่อกี้
Registration number RE23. Call sign, Raven. Your records have been updated. Granting authorization to perform ACOS upgrades.
ACOS Upgrade อ่ะ
Additional. Allmind hereby invites you to the Arena Combat Aptitude Evaluation Program. The Arena is a virtual combat simulator designed to support the development of registered mercenaries.
อ๋อ เหมือน กับว่าเรากำลังจะได้แบบว่า
It also serves as a benchmark to appraise and rank the mercenaries active on Rubicon. We look forward to your participation.
ของแบบ เขาเรียก skill พิเศษอะที่จะมาติดตัว ซึ่งมันก็จะ เนี่ย มันก็จะเป็น Training OS เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นี่ไง OS Tuning เนี่ย Boost Kick เนี่ย ที่เวเฟอร์ โอ้ต้องไปทำ OS ด้วยเหรอ นี่มันก็จะมี Boost Kick มีปืนยา Weapon Way ก็คือสลับปืน Weapon Control อันนี้กดตัว P แล้วคลิกซ้ายคลิกขวาตัว P อยู่ไกลเหมือนกันนะ มันก็จะเหมือนกับโยนอาวุธทิ้งเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน Manual Aim เล็งด้วยตัวเอง Quick Turn หันหลังอย่างรวดเร็ว Assault Armor Ammo Armor Armor Assault Armor อันนี้อะไรอะ Barrier เอ้ย ไม่ใช่เหรอ Pulse Protection Barrier ถูกต้องแล้ว Pulse Armor Terminal Armor อันนี้คืออะไรอะต่างกันยังไงอะไม่รู้ อันนี้คือหุยมี Weapon Revive Control Tuning อุ้ยอันนี้อยากได้ที่เสียบอะที่แบบจิ้มจึกอะจิ้มจึกอะทุกคนรู้จักจิ้มจึกไหมที่แบบจิ้มจึกเลยอะโอเค damage โอเค ก็ประมาณนี้ก็จะมี Repair Kit อันนี้น่าจะเลิกเขาเรียกว่ารักษาได้มากขึ้นแล้วก็อันนี้เป็นท่าเตะ โดยที่เราจะต้องไปยิงไอ้พวกนี้เราถึงจะได้อันนั้นมา ซึ่งเดี๋ยวเวเฟอร์เขาทำเองทีหลัง โอเค นี่ tuning มันคืออันนี้ แล้วเราก็ได้แขน รู้สึกเมื่อกี้จะได้แขนมา ใช่ไหมนี่ไงแต่เวเฟอร์ใส่ไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนขาเลย ส่วน part shop ก็ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรใหม่ มีตัวใหม่ ไม่มี โอเค ไปลุยกันต่อนะเพิ่งจะภารกิจน้ำจิ้มเอง อันนี้เรายังไม่ต้องใช้คิดว่ายังไม่ต้องใช้เตะหรืออะไรก็ได้มั้ง เพราะว่ายังไม่น่าจะถึงด่านบอสเท่าไหร่ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวคลิปนี้ เวเฟอร์
Got a job for you, 621.
ก็ job ก่อนอะให้เขาไปทำงานก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อย ว่ากัน
The client is the Rubicon Liberation Front. Here's the briefing.
brief มา
The loss of the wall dealt us a heavy blow.
อ่าฮะ
Yet, we believe you are more than a corporate pawn. Perhaps we can even work together.
ใช่ ก็หวังว่าเราจะทำงานด้วยกันได้
I want you to investigate Baus Arsenal Number 2, a major MT factory in the Belius region.
อ๋อ เป็นที่สร้าง MT ให้ไป
The Baus Corporation sells to anyone, but they've been essential to maintaining our firepower.
ทำลาย ซึ่งเป็นบริษัทที่ขาย MT ให้กับ
Their second arsenal has gone silent overnight.
ใครก็ตามที่ให้ กำลังซื้อที่มากๆ ต้องเข้าไปแบบเงียบๆด้วยเหรอ
If it were only a comms failure, a simple check-in would do.
อ่า
But, well, after the Strider, more cautious voices have gained influence.
สไตเดอร์ไป ละ
This isn't our finest moment, but would appreciate your help.
ก็ช่วย ช่วยอยู่แล้วได้ตังค์เราก็ช่วย ก็เข้าไปเหมือนกับไปทำลาย แต่ว่าเขาบอกว่าทำไมมันถึงแบบทั้งๆที่มันเป็นโรงงานผลิต MT แต่ว่ามันกลับเงียบกริบเลย แบบเงียบเหมือนไม่มีงานอะไรอะ
Some advice before you go, 621.
เวเฟอร์ ว่ามันแปลกๆ คิดไปเองเหรอมั้ง อาจจะคิดไปเองนะ
Expect the unexpected.
ก็หวังว่าให้มันเป็นอย่างนั้นน่ะ อย่าเพิ่งเจอตัวหินหินเลยได้โปรด เพิ่งจะเหนื่อยกับเบฮิมอสมา
Main system activating combat mode.
โอเค
Commence mission.
ไปที่นั่น
Investigate Baus Arsenal Number 2. I've been checking the perimeter, but I'm picking up nothing. What happened here?
เออ มันเงียบ จริงด้วยอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย มันเงียบอย่างเงี้ย
It's too quiet.
เงียบกริบเลยอ่ะ มันคือโรงงานผลิต MT ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมมันถึงได้ไม่มีอะไรเหมือนแบบ จริงๆมันควรจะมีอะไรหน่อยใช่ไหม ปกติแล้วพวกโรงงานผลิตหุ่นยนต์มันก็จะมีเสียงเครื่องจักรดังวืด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 ใช่ไหมกุกกัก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 แต่นี่มันเงียบแบบ เงียบเลยอะเงียบแบบเหมือนไม่มีอะไรเหมือนโรงงานไม่ได้ทำล้างไม่ได้ทำงานแต่ว่าไฟมันก็ติดนะ หรือบางทีเราอาจจะต้อง อุ๊ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจทำพัง มันดูแบบดูไม่น่าไว้ใจอ่ะทุกคน บอกแล้วเมื่อกี้แค่น้ำจิ้มอันนี้ของจริง เอางี้ละกันเดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อน เฮ้ย
Watch out, 621.
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรมันคืออะไร
621, watch its shots and see where they're coming from. Of course, DD.
เฮ้ย
Stick to it like glue. You'll lose it if it gets too far.
เฮ้ยหน่อยแน่เฮ้ยชุกเอ้าไปไหนแล้ววะอ๋อว้าย ยิง โอ้ยยิงเดียวไม่ตายด้วย เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ เอ้ย เป็น AC ล่องหนเหรอ เฮ้ย ฮะ เอ้ย อ๋อเป็น AC ล่องหน โดน เอ๊ะไปไหนแล้ว
DD.
ดี
Coded comms. Was that mech behind what happened here?
อะ
621. Continue the investigation.
ได้ เราจะอธิบายเมื่อกี้ยังไงอ่ะ แล้วมันตายหรือยังอ่ะไม่เห็นมันจะระเบิดเลย หลบดันตามไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันหลบตามตึกไปก่อนแล้วกัน เอาละมาถึง ตรงนี้ละ
It's got you in its sights.
เฮ้ย เฮ้ย
Another one of those stealth mechs. Don't let it outpace you, 621.
ฟัน ฟัน ยิงซ้ำตาย
621. I think there's more than one this time.
มีมากกว่าหนึ่งเหรอ
Use your scanner. Mark your targets to undermine their tricks.
สแกน ก็กดแล้ว โทษทีแป๊บนึงนะ โอเค มันมีมากกว่าหนึ่ง การสแกนเนอร์ทำให้เรามองเห็น เอ้ย ทางตัน แล้วไปไหนอะ ก็ตรงนั้นมันตัน อุ๊ยเจอละ อะไรเล่าเอ้ย เอ้ย
Unidentified machine down. Keep going and stay sharp.
นะฮะ เราต้องสแกนตลอดปะ นึกว่าเล่นเกมผี
According to the blueprint, there's a massive water reservoir deep inside the arsenal.
ฮะ อ๋อตกใจ โอ เค
If there's anything waiting for us, that's where it'll be.
Wait,
เฮ้ย
621, behind you.
เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เล่นทีเผลออย่างนั้นเหรอเฮ้ย สองตัวเลยเหรอ ไม่ให้หนีหรอกนะ เอ้ย ฟันเลยละกันยิง เจ้า เอ้ย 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 ตายซะ เจ้า เอ้ยไม่โดน เอาวะ เอ้ย เล่นกับไอ้พวกนี้เล่นยากจริงๆเลย วับไปวับมาด้วยอ่ะ ตัวนี้ก่อนแล้วกัน เสร็จไปหนึ่ง ตัวไหน โจรเฮ้ย บังอาจ นี่ไง หมดยัง หมดนะ โอเค
Two repair kits remaining.
กระสุน327นัด เดี๋ยวไม่เยอะเท่า ไหร่
Is that a coral response?
ฮะ
621, get down and take a closer look.
ลงไปข้างล่าง ไอ้ลึกๆเนี่ยนะ ก็ได้ลงก็ลง แต่ว่ามันโอ้โห ไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยอ่ะเหมือนเป็นลานบอสเลยอ่ะ โอ้โห เหมือนจะเจออะไรสักอย่างเลยทุกคน ใช่มันเหมือนจะมีอะไร ฮะ อุ้ย ฮะ อุ้ย อะไรเนี่ย กับดัก
Pick them off one by one, 621. One of them's deploying Armor. It won't be easy to break. Prioritize the others.
Right hand ammunition
โถ่เอ้ย
at 50%.
เออ โอ้ย
One repair kit remaining.
โอ้
AP at
เอ้ย
50%.
ตาฉันละ ย่าย่า
AP at 30%.
เรียบร้อย แล้วไงต่อ
One unidentified mech down.
อ่ะฮะ เฮ้ย จัดการพวกนั้นนะไปขึ้นไงอะ อุ๊ย เย้ย เฉียดหน้าไปหน่อยเดียว
Ammunition at 30%. Left shoulder ammunition at 30%.
เอ้ย ตายไปก่อนหนึ่งตัว
50%.
เย่แล้วทุกคน
Another dealt with. Stay focused, 621.
โอเค โฟกัส
One remaining.
โอเค
Finish them off.
สุดท้าย ตอนนั้นใช่ไหม นี่เอ้ย พลาด ไปไหนละ
สแกน สแกน
เจอแล้ว
Another
Light hand ammunition at 10%.
Only me and you น่าจะหมดแล้วนะ
Seems that's the last of them. This wasn't a simple check-in after all.
หมด เถอะ
Head back and rest up, 621.
โอเค Stay focus จัดจัดโอเค อีก5นาทีที่เหลือเรามาอ่านล็อกกัน
Long time no see, Walter. Looking good for a change. I see you've got a new augmented human.
ไม่ได้เจอ กันนานเลยนะ วอเตอร์เหรอ
What happened to 617 and the rest?
มี617ด้วยเหรอ
Their jobs. They did what it took to get us here.
อ๋อ ทำงานอยู่
Huh. So how's the newcomer doing?
Adequately. But Gen 4 augmentation can be unstable. We need to choose our battles. How's things on your end?
I found the data our friends left behind. There's something promising in the watch point.
มีเจอเพื่อนด้วยเหรอ ข้อมูลของเพื่อนอย่างนั้นเหรอ เราจะมีเพื่อนไปลุยอย่างนั้นเหรอ บ้าบอ เกมนี้ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอเพื่อนไปลุยด้วยกันเลย มีแต่ตีกันเองเท่านั้น
One new message.
อ่ะ message ใหม่ว่ามา
I see you're back, 621.
จ้ะ
About the coral well that was found at Baus Arsenal Number 2. That was just a drip coming from an underground vein, and it won't last.
ว่าไง
It's not the coral we're searching for.
มันไม่ใช่คอรัลที่เราตามหาอีกเหรอไอ้ตรงนั้นอะนะ
One more thing.
ไอ้เบิ่มเบิ่ม นั่นนะ
I've sent you your next job.
อ๋อ ก็คือให้เรา ไปหาถัดไป
This one isn't from the Corps or the Liberation Front.
ได้ Liberation Front
You'll see when you check the briefing.
โอเค ก็คือไอ้ตรงที่เราไปเมื่อกี้นะทุกคน ไอ้วงกลมใหญ่ๆที่เวเฟอร์โดนลุมกระหน่ำยิงนั่นน่ะ มันยังไม่ใช่สิ่งที่เป็น job ที่ตามหาอยู่นั้นเนี่ย มันก็เลยจะให้สถานที่ใหม่ที่เราจะต้องไปนะ ก็เดี๋ยวหลังจากปิดคลิปเวเฟอร์จะไปทำไอ้พวกนี้นะ เพื่อที่มาเพิ่มความสามารถของหุ่นของเวเฟอร์ แล้วก็จะไปเริ่มภารกิจใหม่อันนี้กันต่อใน part หน้าสำหรับ part นี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เวเฟอร์ด้วยการกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมมาดูและติดตามกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว